สวัสดีครับ นานๆจะได้จับกล้องครับเพิ่งได้ลงมาครับบักแดนไปเปลี่ยน บักแดนกับพี่นนท์นะครับ คนละคัน งาน โอ้ ปีที่แล้วงานเร่งอยู่10 วันครับ ปีนี้งานเร่งอยู่3 วัน หมดไปดื้อๆครับ นี่เป็นงานเก็บแล้วครับ งานเก็บ นี่ก็ขอบคุณโกดังนะครับโกดังร้านขายปุ๋ยนะครับ บ้านน้องสังนะครับเนี่ย แดนใสต่ำโชว์เลย เต็มแล้วครับ เนี่ยทั้งวันบักแดนเพิ่งได้ขับอุ้มเดียวนี่ เขาอยู่แผนกย้ายวันนี้7 ไร่2 คันครับ ไม่น่าจะถึง7หรอกมั้ง ข้าวโพดนี่ก็แปลก เวลาข้าวโพดออกเยอะเขาก็กดราคา ฟ้าครึ้มหน่อยก็กดราคา ทั้งที่ราคาที่นู้น เขาก็ยังยืนราคาเต็มอยู่ นี่ไม่ได้ครับ ถามไงเหนื่อยไม่เหนื่อย สู้ชอบ ไหวไม่ไหว <laughs> เนี่ยรถ4 คันครับคน3 คนครับ ปิกอัพ1เทรลเลอร์1รถเกี่ยว2มอไซค์1ก็เกือบหมดแล้วครับที่จริงเพลงนี้ก็เกือบหมดแล้ว พอได้ค่านม เกี่ยวมานี่ครับน้ำมันน่าจะ เกือบเช็คดูน้ำมันน่าจะตกเกือบแสนแล้วครับ แต่ว่าไม่ทันเห็นเงินเลยครับไม่ทันเห็นเงินเบิก ต้องซื้อน้ำมัน เอาละหมื่นเทรลเลอร์รถเกี่ยว เทรลเลอร์1รถเกี่ยว2ครับมันได้ย้ายบ่อย เช้าก็ลูกปืนแตก ลูกปืนท่อบ้วนแตก เปลี่ยนลูกปืนอยู่ชั่วโมงกว่านะ ก็เนี่ยมันมีสบายก็ตรงว่ามีลูกมาช่วยครับ แต่ก็ถ้าเกิดจ้างคนขับนะถ้าเกิดวันหนึ่งอ่ะเขาไม่อยากขับ หรือเขามีธุระด่วนอะไรของเขาเขาทิ้งรถไปเลยนะครับเขาไม่ได้มาสนใจนะ ว่างานเราจะเสียจะอะไร ไม่มีเขาไม่ได้มาสนใจครับ เจอหลายเคสแล้วครับเขาไม่ได้สนใจว่าคนเราขาดคนเราพอไหมเขาไม่สนใจ รู้แต่ว่าเขาอยากหยุด เขาไม่อยากทำเขาเหนื่อย หรือเขามีธุระไป เขาอยากเที่ยวอยากกินเหล้า เขาก็หยุดเขาไม่มาสนใจว่างานเราจะเดินงานเราจะเสียหาย ไม่มีครับ นี่ก็หลานชายถ้าไม่บ้านเดียวกันเนี่ยผมถึงไม่อยากเอาที่อื่นครับ ที่อื่นเราไม่รู้ว่ายังไงครับ เผื่อมีธุระเยอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เมื่อคืนเขาตกปลาดุก แล้วเขาก็ก่อไฟดังไฟทำปลาเองปิ้งปลาเองหมดทุกอย่างครับกินมาได้เลยบักแดนเฮ็ดกับเขา ปลาดุกตกใส่ขี้ดินครับหยะมันบ่ล้างบ่สะอาดหยะยางแห้งเลย แต่ก็นึกถึงตัวเองทำไวเท่าเขา ก็ยังเลี้ยงควายอยู่เลย ช่วงเนี้ย ยังไถนาเลยไถนาแบบ รถไถเดินตามอยู่เลยเนี่ย อันนี้เขาได้ขับรถเกี่ยวได้ขับ700ได้ขับรถตู้เขาได้ขับหมดทุกอย่างแล้ว ต่างกับเราเนาะ งาน ในหน้าของพี่นนท์หมดแล้วเหลือในหน้าเพชรเจริญยังอยู่ยังพอมีครับก็เลยได้เอา2 คันมาลุมช่วย แข่งฝนเมื่อวานก็ถ้าคันเดียวก็ไม่เสร็จครับฝน